โอ้โห สนุกกันใหญ่เลย วี มาดู มาดูนี่ มานี่นี่ เนี่ย เห็นไหม เขาเล่นน้ำกัน เนี่ย
เยอะมาแล้ว
เขาได้ต้วยปันသူ เขาเอาไว้ด้วย ให้นี่ลูกเขาด้วยกัน อ๋อ กลาง อ๋อ กับซ้ำเค็มมันเนาะ อ๋อ เพื่อน သမ်ႉမႃးသမ်ႉၶဵမ် သူယူႇတၢင်းၼိူဝ် ၵျွၵ်ႉလူင်းပူင်ၼႆလႃႈ ႁဝ်းတေဢဝ်ဝႆႉပေႃးႁၼ်ၼႆ လုၵ်ႈႁဝ်း ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉ ၶဝ်မူတ်းလဵၼ်ႈၼႃႇ ၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆ น้องวีเป็นไหมแบบเนี้ย น้องวีอาบเป็นไหมแบบเนี้ย น่ะ นั่น อาโล เกี่ยวเต้ ไอวีหันหน้ามานี่ หันหน้ามาหาป้าเปียะ ป้าเปียะนั่น นั่น ลงอ่ะหมดแล้ว นั่น <laughs> โอ้ ลงสองก้อนเนาะ